สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออมปริยางามสง่าค่ะ อีกหนึ่งภารกิจที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญ คือการเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ที่ล่าสุดได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าไปบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมในพิธีปล่อยขบวนรถและสนับสนุนโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการช่วยเหลือประชาชนในหลายพื้นที่ที่เริ่มขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารระบบชลประทานหรือระบบประปาและระบบสาธารณูปโภคยังเข้าไม่ถึงทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะสนับสนุนกระแสไฟฟ้าโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในทุกจุดจ่ายน้ำตลอดการดำเนินงานเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนใช้ในการเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค สำหรับปีที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการแจกน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน สามสิบแปดล้านสองแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ลิตรแจกจ่ายถังบรรจุน้ำจำนวน สามร้อย ใบครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบแปด จังหวัดการดำเนินโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งในปีนี้นั้นทางกองทัพบกและหน่วยงานภาคีรวม ห้า หน่วยงานจะเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและมีส่วนในการผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้หมดสิ้นไป
การเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในครั้งนี้จะช่วยทำให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ